สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง เดือน สิบ ตุลานะครับ วันนี้เราก็จะมาประกอบตัวแชสซีครับของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เป็นตัว Tail Fender สอง Tail Fender สอง นะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นสายประกอบนะครับ จดประกอบ ก็เริ่มด้วยแชสซีก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยไปหาจะหาคานหรืออะไรก็แบบที่ตัวเองชอบนะครับ ก็ค่อยๆไล่ประกอบไปก็จะได้ชิ้นส่วนทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็หนึ่งนะครับแชสซีสองเส้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทำมาทำเสร็จด้วยการใช้การกลึงด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ทำสี สีดำมานะครับ อันนี้ความยาวของแชสซีเนี่ย ตัวนี้คือยาว สี่สามเจ็ด นะครับ ความกว้างเนี่ยก็ แปดหกจุดห้า นะฮะ ก็มีน็อตที่จะต้องใช้ของมันนะครับ ก็ใช้ เอ็ม สาม นะครับ ขนาด หก แปด สิบสอง นะครับ หก มี สี่ ตัว แปด ก็มี แปด ตัว สิบสอง มี สี่ ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวสายแบตเตอรี่ให้ด้วย สี่ อันเลยนะครับ สกรีน อาร์ ซี โฟร์ แล้วก็สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เป็นรุ่นนี้ก็นานแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ใช้อุปกรณ์ก็คือหกเหลี่ยมเบอร์สองนะครับ เอ็ม สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีนะครับ ว่าตอนประกอบเสร็จแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือฐานล้อของมันนี่ก็คือ สองแปดเจ็ด นะครับ ประกอบเสร็จมา สองแปดเจ็ด ก็เท่ากับตัว tf สอง นะครับ มารินก็ สองแปดเจ็ด ตัว โฟร์รันเนอร์ ก็ สองแปดเจ็ด อันนั้น โฟร์รันเนอร์ มัน สองแปดเจ็ดจุดสอง นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นแชสซีที่พิมพ์นิยมนะครับ คนชอบ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะ ตอนนี้เราก็ประกอบมาแล้วหนึ่งข้างนะครับ หนึ่งข้าง ก็ต้องประกอบทีละข้าง ถ้าเกิดแบบเราประกบอย่างนี้เลยเนี่ย บางทีแบบว่ามันจะ มันจะ มันจะยากนะครับ บางทีมันด้วยความที่เนื้อที่มันพอดี แล้วก็ร่องมันพอดีนะครับ ต้องเอาทีละข้างนะครับ ก็แล้วก็น็อตเนี่ย เรามีข้อแนะนำก็คือน็อตตัว เอ็ม สาม ตัวหกมิลเนี่ยนะครับก็คืออันเนี้ยชุดเนี้ยสี่ที่เขาให้มาสี่ตัวเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ใช้กับตัว หูยึดแหนบนะฮะ สี่ สองข้างสี่อันพอดีนะครับแล้วก็น็อตยาว M เอ็ม สาม คูณสิบสองนะครับตัวนี้ ยาวสุด ให้มาสี่ตัวเราก็ใช้กับตัวแท่งกลมๆอันนี้นะครับ สองแท่งนี้ นะ แล้วก็นอกนั้นก็ใช้น็อตตัว เอ็ม สาม คูณแปดหมดเลยก็คือตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาประกอบอันนี้ต่อ นี้หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเอาไว้ยึด ขาจับยึดเซอร์โวบนแชสซีนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะไม่ยากไม่มีคู่มือนะครับแต่ว่า อย่างที่แนะนำไปนะครับก็คือ น็อตเล็กสี่ตัวไว้ตรงนี้ยึดสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็น็อตยาวสี่ตัวนะครับ M M หก แปด N สิบ M สิบสอง ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นอกนั้นก็ เอ็ม แปด ก็ยึดตัวอื่นนะครับที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอัน แปดอันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอา ตัวเกียร์ทัน ตัวที่วางเกียร์ transfer กลางมาแล้วก็เอาเกียร์วางนะครับเผื่อ เอาไว้ ทด ทดลองว่าใส่กันชนไหนแล้วมันจะเข้าไม่เข้านะฮะ จะได้ ใส่ทดลองของจริงก่อน ที่จะซื้อนะครับ ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการประกอบแชสซี Tail Fender ทู นะครับ ที่ร้านเราก็จะมีตัวแชสซีเกือบทุกแบบนะครับอันนี้เป็นแชสซี Tail Fender อันนี้เป็นบูมนะครับ อันนี้ เอส ซี เอ็กซ์ อันนี้ก็จะเป็นของ อาร์ ซี โฟร์ นะฮะ ทำมาเป็นแหนบสำหรับตัว เอส ซี เอ็กซ์ สอง นะครับ มีสี่แบบนะครับเผื่อแบบว่า เวลาก่อนที่จะซื้อเราจะได้ลองดูก่อนว่า เอกกันชนที่มันให้มามันมันมัน มันพอดีกับแชสซีไหมอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าข้างข้างหน้าอะไรประมาณนี้ ใส่แล้วมันจะสวยมันจะยื่นมากน้อยแค่ไหนเราก็จะได้ทดสอบก่อนที่ที่จะได้ซื้อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามนะครับช่องของเรานะครับสี่ช่องทางนะครับ Facebook YouTube เว็บไซต์ Instagram นะครับใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale thailand นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ